สวัสดีครับมาติดตาม EP สอง กันต่อนะฮะตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ นะ ก็เป็น ที่มานี่เป็น ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับปีสองห้าหกสาม นะ ช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ มานี่มักจะเจอฝนอยู่ตลอดนะครับต้องเสี่ยงเอานะครับ เสี่ยงว่ามาถึงแล้วมันต้องหยุดอะไรเงี้ย จะได้เดินดูได้นะครับมีพ่อค้าจะได้ตั้งให้เราดูของได้นะ แต่ตกไม่เลิกนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ เคยเจอนะครับแบบ ตกตั้งแต่มานี่ยันมืดก็ยังไม่ หายเลยนะครับก็เลยเป็นนั้นว่าพ่อค้ากลับกันหมดนะ วันนี้ผมมาถึงนี่ก็ เจอฝนเหมือนกันนะครับระหว่างทางนี่ฮะ ก่อนเข้าบางเลนเนี่ยนะครับมาทางปทุมนะครับ ฝนตกตลอดทางเลยนะฮะลงหนักเลยนะครับ แวะเข้าตลาดศรีวิชัยแล้วก็ร้านค้าญี่ปุ่นนะฮะฝนก็ยังลงอยู่นั่นนะครับ ผมก็ยังคิดว่าเออที่ตลาดคุณาวันนี่สงสัยจะ ท่วมแล้วละมั้งเนี่ย นะฮะ ก็เสี่ยงวิ่งมาครับพอมาถึงตลาดนี่ฝนหยุด นะหยุดก่อนก่อนผมมาถึงแป๊บหนึ่งนะครับ หยุดแบบหายไปเลยนะครับแล้วก็แดดออกจ้าเลยแบบเนี่ยอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ร้อนขึ้นมาเฉยเลยนะครับโอ้โห แต่ก็โชคดีฮะ พอมานี่พ่อค้าก็เริ่มตั้งใหม่นะครับ พอมันตกลงมายังหนักเลยนะครับน้ำนองไปหมด สรุปว่าก็ได้ได้เดินดูนะฮะ <laughs> ไม่ตกเลยฮะเดินจนกลับบ้านนี่ยังไม่เจอฝนตกเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะมืดๆไม่แน่อาจมานะเพราะท้องฟ้ายังมีเมฆมีอะไรอยู่เนี่ย คนก็ไม่ถอยนะครับมากันตลอดนะฮะฝนหยุดก็มาแหละนะครับ เอ่อถ้ามาในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆหน่อยนะฮะ เห็นก็ว่า พ่อค้าลงกันครบแล้วนะ แต่พอมาเจอฝนนี่เก็บอีกรอบหนึ่ง ก็ลงเปิดอีกรอบหนึ่งประมาณนี้โอ้ร้านนี้นะครับ มานี่คนเยอะทุกทีนะฮะ ของ ที่เห็นนี่นะเต็มไปหมดเลยนะครับ ลื้อกันสนุกเลยนะครับตรงนี้วันนี้ของเล่นเยอะมานะวันนี้มีของเล่นเยอะเลยนะในกองพะเนินเลยนะครับ ไม่แพงนะครับที่นี่ลองมาลื้อกันดูนะใครมานะ ขายที่ประจำอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงเนี้ยแต่เดินเดินเห็นคนมุงเยอะๆเนี่ยก็ร้านนี้ร้านเดียวนะฮะ มาทุกครั้งมุงกันทุกครั้งฮะ คนเยอะทุกทีนะครับ ของก็จะไม่ค่อยซ้ำกันนะฮะ แต่อาทิตย์ ร้านนี้พ่อค้าก็ น่ากลัวจะกลับไปตอนฝนตกหรือเปล่านะฮะ นี่โล่งๆเหมือนกันนะครับ เจอนี่นะครับ ล้อกำลังหาอยู่พอดีนะฮะ จะมามาใส่ตู้แคป ลำโพงนะครับ ลำโพงกีตาร์ จะได้เข็นไปไหนมาไหนได้ครับ ตู้มันใหญ่นะครับ
ขายไงเนี่ย ชุดหนึ่งร้อยหกสิบ
ได้ตู้มาแต่ไม่มีล้อนะครับ นะ ล้อมันน่าจะหักหรืออะไรสักอย่าง รอยมันมีอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็เลยต้องมาหาซื้อไอ้ล้อแบบนี้ไปใส่นะครับ จะได้เข็นไปไหนมาไหนได้ มันก็ไม่ได้เข็นไปไกลแล้วครับ มันก็เข็นอยู่ในบ้านนี่แหละ แต่มันถ้ามายกเลื่อนแล้วลากมันก็พื้นจะเสียหมด ใส่ล้อเลยดีกว่านะครับ ง่ายดี ช่วงนี้ เวลาจำนวนจำกัดนะครับ ของผมก็ต้องมีทำงานประจำนะครับ ขายของอยู่นะครับ ขายอาหารอะไรเงี้ย ทีนี้มันจะมาเดินตลาด บ่อยเข้าก็คงจะ <laughs> ไม่ค่อยได้เดินนะฮะ อาทิตย์อาจจะมีเดินอยู่หนเดียวนะครับ ครั้งตอนนี้นะฮะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่หยุดระหว่างวันธรรมดานะฮะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ จะต้องมาเดินตลาดนะครับ อาจจะอยู่ใกล้ๆรอบๆเมืองก็เที่ยวที่ <laughs> เดินดูนี่แหละครับ อย่างตลาดที่ เอ่อทางสายตะวันออกนะครับ ตลาดแถวชลบุรีนะฮะ อยากจะไปอยู่นะครับนะฮะ เอฟ ซี บอกให้ไป เยี่ยมมั่งไปถ่ายมั่งที่โน่นนะครับ ตลาด <coughs> ตลาดนินจานะครับ พระพาชัยนะครับ ไม่ใช่ตลาดนินจาอมตะนะ ก็เห็นให้ไปกัน ก็ดูจังหวะครับ เดี๋ยวไม่แน่เหมือนกันฮะ อาจจะไปนะครับ มีบางตลาดที่ผมไม่ได้ไปก็มีนะฮะ ถ้าเป็นตลาดพวก เอ่อ พวกที่ขายช่วงเช้าเนี่ยผม โอกาสน้อยมากเลยนะฮะ แค่ตลาดกรมชลประทานเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไปแล้วนะ ไม่ใช่มีเวลานะฮะ คือเวลาเช้าเป็นเวลานอนของผมนะฮะ เพราะปกติผมจะนอน ตีสามตีสี่ทุกวันนะครับ ถ้าตื่นนี่ก็ประมาณสิบโมงเช้าเนี่ยนะครับ โอ้ตลาดไหนที่เป็นตอนเช้านี่แทบจะหมดสิทธิ์ไปเลยนะฮะ นอกจากว่า ต้องตื่นตะวันจริงๆนะฮะ นอนเร็วหน่อยนะครับ อย่างกลับมาจากขายของผมนี่ก็กลับมาถึงตีหนึ่งแล้วนะฮะ ประมาณนี้ไม่เกินตีหนึ่งตีหนึ่งประมาณนั้นนะ ก็ต้องรีบนอนนะครับ มันไม่เคยนอนเวลาแบบมาถึงแล้วนอนไม่เคยนะครับ ต้องนั่งทำงานมั่งนั่ง ทำอะไรเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงเนี่ยนะฮะ ประกอบเครื่องเขามั่งอะไรมั่งก็นั่งทำตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ ที่เวลาเยอะที่สุดนะฮะ เนี่ยก็จัดเวลานะครับ บางคนคิดว่า ของผมนี่เอาเวลาไหนไปทำงานไปทำเครื่องเสียง นอกจากไปขายของแล้วขายขายของนี่ผมก็เที่ยงกว่านะฮะ บ่ายโมงผมก็ต้องออกจากบ้านนะครับ ไปขายของ วิ่งรถไปขายของที่งามแถวงามวงวานเนี่ยนะครับ แล้วก็กลับมาเข้าตลาด บางใหญ่ซื้อของกลับถึงบ้านนี่ก็ประมาณเนี่ยเที่ยงคืนกว่าหรือตีหนึ่งทุกวันนะ มีวันอาทิตย์นี่ผมหยุดอยู่บ้านนะ นะหยุดก็ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยนะครับ นี่นะฮะออกมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้แหละครับ <laughs> ชีวิตนะฮะ ไปเรื่อยนะครับ แต่มันก็มีความสุขดีฮะ ไม่ใช่ว่า เราทำแล้วมันทำให้เราแบบ น่าเบื่ออะไรเงี้ย ไม่เบื่อฮะ การเดินตลาดนี่ผมชอบ เราเดินมาหลายปี <laughs> เดินมา ตั้งแต่สมัยตลาดคลองถมข้างนอกมันไม่มีใครรู้จักกันนะครับ จะเข้าตลาดคลองถมเขาก็ต้องวิ่งเข้าไปที่ วรจักรนะฮะ ถนนเสือป่านู่นนะโรงพยาบาลกลางนั่นนะครับเมื่อก่อนเดี๋ยวเราจะรู้จักกัน นะ ถ้าต่างจังหวัดแบบนี้นะฮะนครปฐมแล้วอะไรไม่มีแล้วครับ มีแต่ตลาดสดตลาด ตลาดขายผักขาย นั่นแหละฮะ ปกตินะฮะ แต่ไม่มีแบบคลองถมแบบนี้เลย นะครับ ช่วงก่อนๆแรกๆนั่นนะฮะ เดี๋ยวนี้มีทั่วไปหมดนะครับ เดินไม่หวัดไม่ไหวนะครับ แทบจะมีทุกจังหวัดแล้วนะฮะ ของเทพนั่นแหละ ไม่ใช่ฮะ ของประเทศไทยนี่นะครับ คือแทบจะครบทุกจังหวัดนะฮะ จังหวัดใหญ่ๆนี่มีหมดเลยนะครับ พวกแบบคลองถมแบบนี้นะฮะ มาตลาดคลองถมอย่างนี้นะครับผมก็ ดูของไปด้วยนะฮะแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ นะฮะ ก็ ถ่ายมาให้ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ไม่ไม่มีโอกาสนะครับสำหรับมาเดินตลาดแบบผมอย่างนี้นะฮะบางคนนี่อยู่จังหวัด ที่ไกลๆมากๆเนี่ยบางตลาด ไม่ไม่บางจังหวัดนะฮะเขาก็ไม่มีคลองถมแบบนี้นะครับเขาจะมีตลาดเหมือนกัน หรืออาจจะมี มีบ้างพวกของเก่าอาจจะมีบ้างนะแต่มีไม่เยอะแบบนี้นะฮะเขา บางคนเขาก็อยากจะเห็นอยากจะดู ไม่ได้มาเองเขาจะดูใน YouTube นะฮะดูที่ผมลงไว้นี่นะครับ ก็มีฮะหลายคน เอฟ ซี ที่เขาคอมเมนต์มาก็บอกว่า พาเที่ยวเดินตลาดอะไรพวกนี้เขาก็เหมือนเดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็ถ่ายไปนะครับ ก็เน้นฮะบางร้านนี่ผมก็เน้นพ่อค้าไม่เห็นหน้านะฮะ แล้วก็เห็นเฉพาะสิ่งของอย่างเดียวนี่ก็ ก็ พอใจแล้วมั้งสำหรับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับนะฮะ ก็ไม่อยากให้เห็น หน้าเห็นอะไรกัน ก็ อย่างว่านะครับนะฮะเราก็ต้องให้เกียรติกับพ่อค้าแม่ค้าเขานะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้านะครับ คนไหนนะครับที่ติดตาม เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ผมนะฮะหรือว่าติดตามดูผมอยู่ เนี่ย ก็ถ้าเกิดไปถ่ายร้าน หรือว่าถ่ายไม่ได้หรือว่า มีเหตุผลอะไรก็ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องอ้างอะไรก็ได้เพียงแต่บอกว่าคอมเมนต์มาก็ได้ฮะหรือส่งข้อความมาใน ตัว Facebook ผมมาว่าช่วงนี้เวลานี้ เออไม่ไม่ให้ออกอากาศได้ไหมไม่ให้ออกทาง YouTube ได้ไหมนี่บอกได้นะครับนะฮะบอกมาแล้วผมจะลบออกให้ นะฮะ ก็ผมก็พยายามที่สุดนะฮะคือถ่ายพยายามที่ว่า ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนั่นแหละนะครับ นะฮะถ้าเกิดมันสุดวิสัยจริงเห็นว่า มันก็บอกกันได้เลยนะครับด้วยเหตุผลประการใดก็ว่ากันไปนะฮะ ของผมนี่ก็จะถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับของถมนะฮะจนฝ่าจะเดินไม่ไหวอะ <laughs> ฮะเพราะมันคนชอบเดินฮะเดินอยู่ตลอดเดินดูไปทั่วนะฮะ นะครับเจอก็เป็นซื้อนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยสิบนาทีนะฮะ ก็ติดตามกันดูต่อนะครับตลาดคลองถม ทั่ว กรุงเทพ และปริมณฑลนะฮะที่ผมไปอยู่บ่อยๆนะครับ
กลับแล้วครับ ตลาดคลองถมคุณาวรรณนะครับ รถมาเพียบเลยนะฮะ ฝนหยุดแล้ว มากันเพียบแล้วนะครับ หยุดมาตอนประมาณสามใกล้ๆสี่โมงนะ ฝนตกหนักๆเลยนะฮะ นี้ก็หยุดแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่านะ ประมาณนี้ ห้าโมงก็จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ กลับแล้วล่ะครับ